สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวโคนี่สล็อตนะครับหนึ่งใน Ranger ตู้โคตรมืดอ่าที่เพื่อนๆตามล่าหากันอยู่นะครับอ่ะใครได้แล้วนะใช้งานแล้วมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับซึ่งตัวนี้การใช้งานตำแหน่งมันแบบชัดเจนนะครับเป็นตัวป่วนจัดจัดจ๋าจ๋าครับพ่วงกับ combo นะครับแร่นืดอ่ะที่ใช้ดีมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเพราะว่า Ranger ตัวดีๆเนี่ยเทมาทางนี้เพียบเลยครับทำให้การใช้งานค่อนข้างโหดมากซึ่งคลิปเมื่อประมาณ ห้าหก เดือนก่อนผมก็จับตัวนี้มารีวิวนะอ่านะครับว่าแบบเฮ้ยทำไมมันแบบว่าใช้ดีขนาดนั้นเกมกลับมา buff หรือเปล่านะครับปรากฏว่าเฮ้ยใช้ดีจริงๆอ่าแล้วก็บนท็อปตำนานช่วงนั้นก็ใช้กันเต็มไปหมดเลยนะครับลากยาวจนถึงปัจจุบันนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันล่าสุดครับว่าตัวนี้การใช้งานเป็นไงบ้างผมเลือกรีวิวที่ ไอ ดี สาม เพราะว่าใช้ Hypermax มีคนถามเยอะอยู่เหมือนกันนะครับว่า Hypermax ใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะเพื่อนๆกลับมาเล่นกันเยอะนะครับอาจจะไม่มี ไอ ดี เล่นหรือ ไอ ดี ไม่ไหวแล้วนะครับก็แนะนำนะครับเพจซื้อขายดีเกม Ranger พี เอ็ม อาร์ จี โดยภูมินเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ไอ ดี สวยนะปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพิมพ์เลยครับ พี เอ็ม อาร์ จี ตัวใหญ่ตามรูปนี้เลยนะไปซื้อได้เลยครับ ไอ ดี สวยสะอาดใช้งานได้เลยนะครับอาจจะชอบโคโลโบชอบแสงมืดแบบไหนก็ไปจัดหาซื้อได้เลยครับขาย ไอ ดี ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ไอ ดี สวยสะอาดแล้วก็ราคาร้อนนะจะซื้อจะขาย ไอ ดี เกม Ranger ต้อง พี เอ็ม อาร์ จี เลยนะครับโดยภูมินเจ้าเก่านะอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับที่เพจ พี เอ็ม อาร์ จี โดยภูมินนะครับอาจจะซื้อจะขาย ไอ ดี เกม Ranger ต้อง พี เอ็ม อาร์ จี โดยภูมินเลยนะครับ อ่ะสล็อตนะครับ อ่าเป็น Ranger ยุคสุดท้ายนะครับที่มาพร้อมกันในเดือนเดียวกันนะน่าจะเป็นมายากลกับสล็อตอ่านะเพราะว่า Ranger เนี่ยมาตอนมีนาปีหกสี่นะครับคือตอนนั้นเนี่ยแสงมืดมันจะมาคู่กันก็คือแสงมาก่อนนะครับแล้วก็ครึ่งเดือนเป็นมืดมานะครับตอนนี้แยกไปแล้วนะครับอ่านะครับฉะนั้นเนี่ย Ranger ค่อนข้างเก่านะครับอ่าบาวมายากลไปแล้วแต่ว่าก็ยังใช้ได้ดีนะไปไปแล้วในที่นี้คือโดน nerf แล้วแบบเละเทะอยู่เหมือนกันครับส่วนตัวนี้กลายเป็นว่าตรงกันข้ามแฮะนะครับเรื่องความเปราะมันก็แน่นอนนะสมมติโดนธาตุแสงยิงก็ยังปลิวหายอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเรื่องของความป่วนกลายเป็นว่าเฮ้ย buff ขึ้นมาแล้วก็ buff อย่างยาวนานเหลือเกินนะครับไม่รู้ว่าเป็นลูกรักหรือเปล่านะทำให้การใช้งานตอนนี้เนี่ยมีคนตามล่าหากันค่อนข้างจะเยอะมากอ่า Ranger กำลังจะสี่ปีแล้วนะถือว่าค่อนข้างจะเก่าอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้งานได้ค่อนข้างจะดีนะครับอ่าไม่ใช่ตัว damage อ่าไม่ต้องสนใจพลังชีวิตกับพลังโจมตีนะครับเพราะว่าโดนก็หายอยู่เหมือนกันนะนะครับแต่ว่าด้วยตำแหน่งยืนครับจุดสามร้อยเก้าสิบที่ค่อนข้างจะไกลนะครับถ้ายิงไม่ถึงก็ไม่โดนครับความเร็วในการโจมตีความเร็วในการเคลื่อนที่ก็สูงครับความเร็วในการโจมตีก็ใช้ได้แต่ว่าเราไม่ได้สนใจนะเป็นไหวพริบนะครับส่วนแร่ธาตุนะครับ ผมมองว่าขึ้นเป็นเก้าดาวแร่ธาตุเยอะนะแล้วก็ปล่อยตัวช้าลงแต่ถ้าเกิดมีเกียร์นะครับผมแนะนำว่าลองใช้เก้าดาวนะความรู้สึกส่วนตัวของผมนะด้วยความที่ว่ามีอยู่สอง ไอ ดี ครับผมรู้สึกว่าเก้าดาวติดดีกว่าค่อนข้างชัดเจนแต่ Hypermax ก็ใช้ได้ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเดี๋ยวทดสอบไปพร้อมๆกันนะครับ skill หนึ่งนะครับ Straight Flush อ่า buff หน้าป้อมนะครับ เพิ่มพลังโจมตีแม่นยำแล้วก็แม่นยำ skill ครับ skill buff กว้างถึง สี่ร้อยห้าสิบ จุด cooldown skill สิบสอง วินะครับ ส่วน skill นี้นะครับเป็น skill หลักเลย เพราะว่าเขาจะอัญเชิญ summon สล็อตอ่า summon เนี่ยมันโดน nerf ไปนานมากแล้วก็คือเรื่องของตำแหน่งเมื่อก่อนคือตำแหน่งจะแบบว่าปักค่อนข้างจะลึก ตอนนี้คือเรียกได้ว่าอ่า summon เนี่ยมันจะปักไม่ไกลแต่ stun มันกลายเป็นว่าไอ้ตรง stun เนี่ยเหมือนกันเป็น buff ตรง stun ว่าเฮ้ยกว้างขึ้นนะครับอ่าซึ่งนะครับเลเวลคูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วิอ่ะคนงงว่าเดี๋ยวพอขึ้นเป็น เก้า ดาวมันเหลือเวลร้อยสิบมันจะ stun น้อยลงไหม มันก็เลยนับรวมไปเลยนะครับ นี่เขาเขียนเลยนะครับว่าถ้าขึ้นเป็น เก้า ดาวนะครับ ก็ stun รวมไปเลยครับ สิบสอง วิไม่ต้องคิดเยอะนะครับอ่า skill นี้กว้าง สามร้อยห้าสิบ จุด แต่ข้ามค่อนข้างจะ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ stun อย่างกว้างเลยนะครับ เบื้องต้นนะ ตำแหน่งนะครับ stun ไกลเกินกว่าตัว ตัวนี้อ่ะตัวนี้ยืนจุดเท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบ คือแน่นอนโดนถึงแน่นอนนะ ฉะนั้นเนี่ยต้องการที่จะ stun นะไปถึงอย่างแน่นอนนะครับอ่านะครับก็เรียกได้ว่า skill หลักนะครับอัญเชิญ summon นะครับ cooldown skill เก้า วินะครับฉะนั้นเนี่ยมีตัว reset ในทีมจะดีนะครับอ่าความสามารถเริ่มต้นก็คือมีลาสตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าปล่อยตัวได้เยอะๆนะลดแร่เยอะครับตายปุ๊บก็ไปสู่เมานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดติดอ่า summon ก็เกลียนมากๆครับส่วน combo ความสามารถนะก็แร่นืดนะครับเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายครับ ส่วนขึ้นความสามารถเก้าดาวเนี่ยผมมองว่ามีความสามารถเดียวที่ดีนะครับ ก็คือร่างโคลนบอกเลยว่าตึงเปรี้ยนะ ฉะนั้นเนี่ยวัดใจเอาแล้วกันนะ ผมมองว่าเบื้องต้น Hyper Max ก็ใช้ได้ แต่รู้สึกส่วนตัวว่าเก้าดาวเหมือนจะใช้งานค่อนข้างจะดีนะ ทั้งๆที่ผมยังไม่ได้ร่างโคลนนะ แต่ผมรู้สึกว่าติดดี อันนี้ผมใส่โดนแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกันสักนิดนึงนะ อ่านะครับใครมีเกียร์โดนแน่นอนก็จะยิ่งเห็นผลได้ดียิ่งขึ้น อ่าการใช้งานผมไม่ต้องทดสอบอะไรมากมายครับ ก็จะไปเน้นดูว่าเฮ้ยมันลึกมันกว้างสักแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบดูกันด่านนี้ครับว่า ค่อนข้างจะ stun กว้างมากจริงๆ ในส่วนของ summon นะ คือตำแหน่งสล็อตเนี่ยมันมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนและตอนออกใหม่ๆโอ้โหอันนั้นคือโคตรเลยโคตรน่าเกลียดเลยนะครับอ่ายุคนึงก็หายไปเยอะอยู่เหมือนกันบนท็อปตอนนั้นก็จะไม่ค่อยได้ใช้ แต่พอตอนช่วงที่มันเหมือน buff อะผมเห็นมีคนใช้กันอยู่บ้างประปรายแต่พอหลังจากนั้นไม่นานปุ๊บโอ้ใช้กันเพียบเลยนะ เพราะว่าคือ Ranger เนี่ยมันเทมาทางนี้ค่อนข้างจะเยอะอ่ะ Straight Flush นี่ อ่ะดู summon นะครับ อ่าอันนี้อาจจะเห็นว่านี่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 อันนี้ครับ ตำแหน่ง summon นะครับ อาจจะไม่ได้ลึกมากมายครับ แต่ว่า stun เนี่ยไปคือค่อนข้างจะลึกอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่านี่นี่ดู นี่ดูครับนี่ให้ดูนะจากตำแหน่งสล็อตตรงนี้ครับไปถึงไอ้ตัวนั้นครับเรียกได้ว่าถ้าเล่นใน พี วี พี ก็แทบจะสุดจออยู่แล้วดูแล้วกันนะผมถึงบอกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะน่าเกลียดมากๆเลยนะครับแล้ว stun โคตรนานด้วยสิบสองวินะครับ อ่านะครับถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คือถ้า gem ม่วงอ่ะ gem ม่วงมันข้ามก็จริงนะครับแต่ว่า summon สล็อตอ่ะ summon มันไปขวางครับแล้วก็ summon สามารถที่จะเหมือนจะขยับไปได้อีกนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองปล่อยดูดิเหมือน summon มันจะขยับไปได้นี่ summon มันเดินไปได้อีก นี่ summon มันขยับกินพื้นที่ไปได้อีกอันนี้คือความเกรียนของ summon นะครับ อ่านะครับอ่าอื่นๆก็ไม่ได้ถึกไม่ได้เหมือนเดิมละ Ranger สี่ปีนะครับอย่างที่บอกว่าเราไปเน้นในเรื่องของความป่วนอาฉะนั้นในการใช้งานเบื้องต้นประมาณนี้เดี๋ยวลองนำไปเล่น พี วี พี อาจจะไม่ได้ทดสอบกับ Ranger นะเพราะว่าเรื่องความเปราะบงเปราะบางมันโดนไปมากหมดแล้วนะครับ อามาทีมนี้ดูนะเขามีมีแสงตัวเดียวโอ้โหแบบนี้เดี๋ยวทดสอบให้ดูเลยครับน่าจะยิ่งหวานเจี๊ยบเลยนะครับอ่าเพราะว่าจริงๆแล้วตัวของอ่าสล็อตเนี่ยเขาแพ้บาวล็อกคือในยุคนึงอย่างที่ผมบอกนะครับว่าอ่าช่วงที่บาวล็อกนะครับยังอยู่ในยุคเฟื่องฟูนะครับ ก็ พวกมืดพวกนี้นะครับตัวป่วนที่เป็นมืดเนี่ยจะใช้งานค่อนข้างจะยากมากๆเพราะว่ามันโดนยิงทีก็หายนะครับปัจจุบันจริงๆก็ยังเหมือนเดิมนะอ่าแต่ว่า Ranger มันมีหลายตัวแล้วก็อ่าใช้มันหลายๆตัวไปแล้วกันนะให้มันช่วยๆเหลือๆกันนะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูจังหวะนิดนึงก่อนครับโดนดันมาอยู่นี่นี่นี่ stun ไปถึงนู่นเลยครับอ่าเมกูมินยืนค่อนข้างจะไกลนะน่าจะประมาณสี่ร้อยแปดสิบเหมือนกันครับ ตามนั้นเลยครับช่วงนี้บอทจะเถื่อนๆนิดนึงนะเออผมต้องประคองการปล่อยตัวสักนิดนึงครับ ควบคุมการปล่อยตัวได้แล้วทุกอย่างจะจบสิ้นด้วยสล็อตนะครับบอกเลยครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวพลิกเกมนะบนท็อปต้นนาเลยใช้ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ นี่ อ่ะพัดไปก่อนพัดไปก่อนขอ save ชีวิตน้องหน่อยนะเออนะครับนี่ครับเลยทำให้ดูนะครับว่าจริงๆ Hyper Max ก็ใช้ได้นะแต่ก็คงต้องเน้นหน่อยว่าขอให้มีโดรนแน่นอนสักนิดหนึ่งครับจะช่วยได้เยอะครับอ่าแต่ ไอ ดี สี่ของผมอ่ะไม่ใส่โดรนแน่นอน แล้วติดโคตรดีเหมือนติดพอๆกับใส่โดรนแน่นอนของ Hyper Max นะเออฉะนั้นนะใคร อาจจะแบบลองใช้ทั้ง Hyper Max ทั้งเก้าดำมาคอมเมนต์บอกก็ได้แต่ผมใช้มาตั้งนานแล้วผมรู้สึกว่ามันมันนี่โอ้โห จัดสล็อตเก้าดาว max ถามว่าควรจัดสล็อตเก้าดาว max ในตอนนี้ได้ไหมไม่แปลกไม่ผิดสามารถทำได้แต่ขอให้ดูตำแหน่งอื่นๆของทีมก่อนอย่างเงี้ยสมมติว่าตำแหน่งอื่นๆของทีมเนี่ยเขายังไม่ค่อยได้มีตัวเก่งอะไรมากมายถ้ามาทำสล็อตตัวเดียวผมมองว่า มันอาจจะเปลืองนะผมใช้ว่ามันอาจจะเปลืองไปหน่อย นะครับเพราะว่ามันโดนแล้วตายง่ายอยู่เหมือนกันนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่า อ่าสล็อตนะครับโดนอาจจะโดนบาวล็อกผมนะครับ น่าจะยังโดนอยู่นะต่อให้แบบไม่ได้ข้ามเหมือนเดิมนะครับผมคิดว่ามันน่าจะ โดนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะโดนล็อกยิงนะครับถึงไหม ล็อกไปไหน อ่านี่ตายไปแล้วครับอ่าแต่ตายไปแล้วก็ลาดนะคือช่วงหนึ่งที่ผมเคยใช้อ่ะผมรู้สึกว่าผมเบื่อสล็อตตรงที่ว่าลาดของมันติด buff ล้วนๆนับมียุคนึงเป็นแบบนั้นจริงๆนะอ่าแต่ปัจจุบันก็เรียกได้ว่าติดกระจายกระจายอยู่นะครับนี่ ใช้ง่ายครับแต่อย่างที่บอกนะทำเก้าดาว max อ่าเห็นคอมเมนต์อันนี้ recap อีกทีนึงครับคือผมก็งงมากนะครับถ้าไปเทียบกับคุณกินอย่าไปเทียบนะครับเพราะว่าคุณกินจริงๆการใช้งานหลักๆเนี่ยเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นตัวป่วนเขาเกิดมาเพื่อเป็นตัวชนครับ stun เนี่ยเป็น skill ที่เขาเสริมมาแต่ดันแม่นเกินพิกัดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะไปเทียบกันเนี่ยผมมองว่า stun ของสล็อตดูดีกว่าแต่คุณกินมันข้ามมาคุณกินมันข้ามแบบที่ ข้ามแปลกๆผมใช้คำนี้ผมไม่รู้ ว่ามันจะอยู่ถึงเมื่อไหร่นะแต่ว่าสล็อตนี่คือมันชัดเจนครับว่าตำแหน่งสล็อตแม้ว่าจะโดน nerf ไม่ได้ข้ามลึกเหมือนเดิมแต่ไอ้ stun นี่สิ <laughs> เออนะครับว่ามันแบบอุ้ยกวาดกว้างมากนะครับ อ่าฉะนั้นอ่ะประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวดูกันนะครับทะลุนะครับนี่ข้อดีคือทะลุโอ้โหแล้วดูไปถึงนู่นครับอย่างที่บอกครับว่า ตอนนี้เป็นตัวที่แบบหลายคนตามล่ากันมากๆอ่ะส่วนเปิดได้เปิดไม่ได้ผมว่ามัน พูดยากว่ะคือ Ranger มันมันมันเยอะอ่ะมันเกือบยี่สิบตัวเลยใช่ไหม มันเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยการออกของผมเพิ่งเปิดได้ ไอ ดี ห้าเดี๋ยวผมปั้นด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไม่แน่นะอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าพอ ไอ ดี ผมเยอะนะผมจะไม่ได้สนใจเรื่องของการปั้นแล้วแบบจะทำเก้าดาวมงเก้าดาว max นะเพราะว่าตัวตำแหน่งอื่นๆของผมมันมันพร้อมนะครับมาเล่นได้ก็อาจจะทำเก้า max มาเล่นหรือไม่ก็ ไม่ก็ <laughs> ไปรอเผื่อมี collabo นะครับหรือไม่ผมอาจจะยังไม่ได้ทำก่อนนะคือสล็อตเป็นตัวเดียวที่ผมยังไม่มีการทำเก้าดาว max ใน ไอ ดี ที่มีนะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่งมีแค่สาม ไอ ดี เพิ่งมีแค่สาม ไอ ดี ก็เลยไม่ได้ทำนะแล้ว Ranger มันหลุดยุคมานานครับคือ Ranger ที่หลุดยุคมานานเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าถ้าวันใดวันหนึ่ง patch เขามีการเปลี่ยนแปลง มันจะเปลืองนะครับ อ่านะครับแล้วก็อย่าอย่าเทียบกับคุณกินนะเพราะว่าการใช้งานค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ summon นี่เอามา ป่วนจัดๆเดียวเลยครับแล้วก็ combo ความสามารถดูนะ ช่วงที่ bot โหดๆเถื่อนๆนะครับ ตัวป่วนเอาอยู่ครับ ตัวป่วนเอาอยู่จริงๆนะครับนี่เจอโอเค อ่าใส่แบบนี้ก็ได้อยู่อ่ะอย่างเงี้ยถือว่าโอเคนะอ่าแต่ว่าแร่นะครับเมื่อขึ้นเก้าดาวของเขาพันจริงๆพันแปดก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะ พันแปดผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับสำหรับการใส่เกียร์ลดแร่สักสองจุดเนี่ยผมว่าเอาอยู่อันนี้ถือว่าโอเคนะ อ่านะครับ อ่าไม่มีแสง อ่ะแบบเนี้ยผมว่าผมน่าจะได้อยู่ถ้าบอทไม่ได้แบบว่าตึงเปรี้ยจนเกินไปนะ อ่าเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่า อ่าสล็อตเนี่ยเขาแพ้แสงโดยตรงนะครับ นี่เหตุไฉน เราไม่ได้เห็นอันนี้ดูนะครับว่าสล็อต ของเขานะครับนี่ อ่ามันโดนแล้วมันตายนะอย่างที่บอกครับบางคนอาจจะแบบว่าโอ้โหเห็นคนนู้นคนนี้บอกว่าดีอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นปั้นตามซะเลยปั้น max ซะเลยโดยไม่ดูตำแหน่ง Ranger ของทีมตัวเองเลยนะครับว่าทีมตัวเองกำลังต้องการตำแหน่งแบบไหนอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยดูนะเพิ่มแร่พันครับทั้งคุณกินทั้งคางกุระนะครับ สะเทือนทีมผมอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่าแต่ทีมเราบุกได้แต้มได้แร่ครับชนะเขาก็จะได้แร่มานะครับ นี่ อ่านะครับต้องฆ่า Ranger นะเอาแร่มาปล่อยตัวนะครับ อันนี้ให้ดูตัวอย่างนะทั้งฝั่งศัตรูทั้งฝั่งเราครับเพราะอย่างที่บอกว่าคนตามล่าหากันเยอะแต่ต้องใช้งานให้มันแบบครบครบสักนิดหนึ่ง อ่าดูครับ stun ทั้งวันทั้งคืนครับ นี่มึนกันทั้งบางครับพลิกเกมได้เลยนะคือพลิกเกมเลยครับเพราะว่าพอโดน stun สิบสองวิอ่ะสิบสองวิคือสามารถปล่อย Ranger เอ บี ได้เลยนะเอาจริงนะถ้าแบบว่า cooldown มันเสร็จนะครับแล้วก็แร่มีอยู่นะมันปล่อย Ranger ออกมาได้แบบ เป็นสิบตัวได้อะเราสามารถที่จะพลิกเกมนะครับกลับมาปล่อยตัวกลับมาสู้กลับมาทำ damage อะไรก็ได้นะ เออนะครับฉะนั้นถือเป็น Ranger ที่ อ่า ผมให้นะถ้าในเรื่องของความป่วนนะเน้นในความป่วนอย่างเดียวเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นคลาสสูงสุดได้นะครับอาจจะเป็น Triple S ได้เลยนะครับ อ่าในเรื่องของความป่วนนะนะตอนนี้อาจจะขอดูบน top ตำนานสักนิดนึงนะครับ อ่าก็เหมือนเดิมอาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นใช้กันทุกทีมด้วยความที่ว่า Ranger นะครับในยุคนี้ตำแหน่งการใช้งานมันเยอะอันนี้แชงการีไม่ได้ใช้ นะครับเพราะว่าตำแหน่งการใช้งานคือ เอาบินกับการบินมันก็ไปหมดแล้วอะ เนอะอ่าแล้วก็บางทีมก็อย่างที่บอกครับว่า combo หยุดห้ายังโหดอยู่มากๆอ่าดูคุณวัดนะครับอ่ะสู้ๆนะครับนี่คุณวัดใช้สล็อต อ่าแต่บน top เขาเก้าดาว max อยู่ด้านล่างโคลนนะครับ อ่านี่ใช้ทั้งเกมและเกมตั้งรับ โอ้โหบอกเลยนะครับว่าตึงเปรี้ยจริงๆนะครับ อ่ามา เอส เอ็น วาย ใช้ไหม ใช้เหมือนกัน โอ้โห เกียร์วิ่งนะคนนี้ก็จำได้ล่าสุดก็วิ่งวิ่งกันอยู่นะนี่ได้เกียร์นี้มา เออเห็นแล้วผมรู้สึกปวดตับจริงๆ <laughs> ปวดตับเหลือเกิน เออนะครับ อ่ะลองมาดูกันต่อครับ อ่าสล็อตนะอ่ะก็ตามที่เห็นนะครับว่า อ่าถ้านะครับใครมีเกียร์มีรองเท้าบูทนะของอ่าธาตุสุดแกร่งนะครับอ่าไปวงไปวิ่งมาอะไรมาก็ตามครับก็เปลี่ยน option เป็นแม่นยำธาตุมันจะยิ่งติดแม่นมากขึ้นนะโกงแบบโกงจัดๆเลยครับฉะนั้นเนี่ยเอาตามนั้นแล้วกันนะสำหรับคนที่จะเลือกทำเก้าดาว max ครับก็ไปดูตำแหน่งทีมตัวเองสักนิดนึงก่อนนะครับว่าเราต้องการตัวหลักเป็นตัวไหนอยู่แต่นี่คือมันเต็มตำนานจริงก็ตั้งแต่ตอนนั้นอะไม่เชื่อลองไปย้อนดูคลิปได้เลยนะครับว่าตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยสล็อตบนตำนานยังใช้กันใช้กันบ้างใช้คำว่าใช้กันบ้างนะครับแต่พอผมแบบ หยิบจับมาใช้โดยบังเอิญครับรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยสล็อตเกมไปทำอะไรวะโอ้โหปรากฏว่าแม่นแบบใช้คำว่าแม่นระยำเลยนะครับ แล้วก็ลึกแบบลึกน่าเกลียดมาก อ่านะประกอบกับเนี่ยพอมีไอ้บอสมืดมาอีกครับคือมันยืนพื้นด้วย บาวยมมาก่อนแล้วไงอ่านะครับที่เป็น combo แร่หนืดนะครับแล้วก็แบบพวกตัวสะสมสะสมมาน่าจะเป็นเซนลี่ไอดอลบ้างนะครับตัวเก่าบ้างนะครับพอมามีไอ้บอสมืดมาปุ๊บนี่จบเลยครับ combo นี้นี่ถูกดึงกลับมาหลายตัวมากๆอ่าและสล็อตก็จะเป็นตำแหน่งของ Ranger ตัวป่วนนั่นเองอันฉะนั้นขอให้เปิดให้ได้นะ มันเปลี่ยนทีมได้อยู่เหมือนกันครับสามารถนำไปช่วยได้นะครับทั้งหอคอย guild war ด่านยากได้หมดเลย เออล่าสุดเนี่ยผมเอาไปลองเล่นดูนะครับ ไม่ต้องใช้ตัว damage นะ นะผมใช้ ทีมที่ผมใช้เคลียร์นะครับผมใช้ สล็อตนะครับแล้วก็มีบักกี้เพราะว่ามี reset skill นะครับแล้วก็ดาวินชีตัวก๊อปปี้เวลร้อยสี่สิบนะครับอ่านะครับแล้วก็ อ่า ผมใช้อัศวินเออเพราะว่าเอาไปช่วยผลักนะครับอีกตัวนึงผมใช้ตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละนะครับก็ไปเคลียร์นะครับง่ายๆเลยเออนะครับ อ่าลองมาทีมสุดท้ายเนี่ยผมเห็นหนีล็อกอันล็อกเจอล็อกอย่างเงี้ยหนีอย่างงี้หนีไปก่อนนะครับเพราะว่ามันโดนทีเดียวมันหายนะครับไอ้อย่างเงี้ยไม่มีล็อกเดี๋ยวให้ดูนะ ไม่มีล็อก บอกเลยครับว่าเสียใจนะ เออเสียใจอยู่เหมือนกันนะไม่มีล็อกนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยล็อกมันเอาไว้แบบ นี่ ขัดแข้งขัดขวาให้ตัวพวกนี้ได้อยู่ อ่าสล็อตออกมาเตรียม stun แน่นอนฟรึมนะครับนี่บอกเลยครับว่าฟรึมเลยครับ เออนะครับตำแหน่ง สล็อตเคลื่อนที่ได้แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึกนะอย่างที่บอกไม่ได้ถึกเหมือนกับ summon ของบาวยม summon ของบาวยมถึกกว่านะครับเพราะว่ามันเก่าแล้ว อ่าเดี๋ยวบาวยมในอนาคตก็เหมือนกันเดี๋ยว summon ก็ต้องมีการโดนปรับเมื่อมีตัวใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็ตัวเดิมเก่าต้องเก่าก่อนนะเก่านี่เป็นเรื่องสำคัญเลยครับของหลายๆเกมนะครับ นี่บอทมาโหดๆตึงๆครับ อ่ะสล็อตตายสล็อตตายโอ้โหตี stun ไป ช่วยช่วยหน่อย ช่วยได้อยู่ฮึบ ไปยังจัดการกลุ่มก่อนครับ อ่ะคุณกินครับวิ่งไป เฮ้ยตลอด นี่โอ้โหเป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับ บอกเลยว่าของแท้นะครับ เออไม่อยากไม่ไม่อยาก ไม่อยากจะป้ายยานะเดี๋ยวหาว่าแบบป้ายยาครับแต่บอกเลยนะครับว่า Hyper Max ก็พอนะครับแต่อย่างที่บอกนะ คือต้องมีโดนแน่นอนสักนิดนึงเพราะผมทดสอบเลยผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าถ้าไม่มีโดนแน่นอนใน Hyper Max นะผมรู้สึกว่ามันจะติด อ่ามีจังหวะการติดที่มันลดน้อยลงใช้คำนี้ดีกว่าแต่ว่าเป็นเก้าดาวปุ๊บนะครับเฮ้ยติดดี อ่าฉะนั้นเอาเป็นประมาณนั้นนี่เอามาเล่นให้ดูนะชนะรวดเดียวตึงๆโหดๆเลยครับบอกเลยครับในภาวะที่บอทแบบว่าเถื่อนๆโหดๆครับสล็อตบอกเลยว่าเอาอยู่นะครับอ่ะซึ่งผมเนี่ยนี่เอาเกียร์ของจอมมารริมุรุมานะครับโจมตี skill โดนแน่นอนเพิ่มอัตราการใช้ skill พลังโจมตีรวมไม่สนใจนะผมเน้นโดนแน่นอนไว้ก่อนอ่ะวันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าบนท็อปตำนานนะครับอ่าใช้กันเพียบเลยเก้าดาว max แล้วก็เอาให้ได้เป็นร่างโคลนนะที่เหลือก็อย่างที่บอกนะพอตายไปก็ช่างมันโดนบล็อกยิงไม่เป็นไรปล่อยตัวมาได้เยอะแล้วก็ไปติดลาดพอติดลาดปุ๊บก็ stun กันทั้งบางครับสิบสองวินะครับบอกเลยครับว่าเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันแล้วก็ลึกมากๆพอสมควรนะยิ่งใครมีครับพวกอ่า Ranger ครับเพิ่มพื้นที่การใช้ skill ของพวกอีกนะครับก็เรียกได้ว่า พี วี พี สุดป้อมได้อยู่เหมือนกันอ่านะครับฉะนั้นก็ตามที่เห็นแล้วกันนะสล็อตใครมีใครใช้นะครับเป็นไงบ้างมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับใครเปิดได้แล้วใครตามล่าอยู่ขอให้เปิดได้นะอ่ะส่วนใครที่อ่าไม่มี ไอ ดี เล่นนะก็ลองไปหาดูนะครับที่อ่าเพจซื้อขายดีเกมเรนเจอร์เพจนี้นะครับ พี เอ็ม อาร์ จี โดยภูมินเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไปหาซื้อ ไอ ดี ตามที่ชอบเลยนะ ไอ ดี สวยสะอาดใช้งานได้เลยนะครับจะขาย ไอ ดี ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ไอ ดี สวยสะอาดแล้วก็ราคาร้อนครับรีบทักแชทไปที่เพจของ พี เอ็ม อาร์ จี ตามรูปนี้เลยนะพิมพ์ไปที่เพจ Facebook เจออย่างแน่นอนครับสนใจที่ไปจัดนะไปตามลิงก์นะครับจะได้ถูกตัวนะอ่านะแปะลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ พี เอ็ม อาร์ จี นะครับเพจซื้อขายดีเกม LINE Rangers นะครับฝากกดติดตามด้วยนะอ่าส่วนสายดีก็ห้ามพลาดครับที่เพจ พี เอ็ม อาร์ จี โดยภูมินนะครับอ่าวันนี้ประมาณนี้นะอยากให้ได้ Ranger ดีๆกันนะครับบอกเลยว่า ใช้กันยาวๆนะครับส่วนสล็อตนะสี่ปีแล้วก็เรียกได้ว่าเฮ้ยยังใช้ค่อนข้างจะดีอยู่เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ